โอ้โหเจนีตัวจริงเสียงจริง
ตัวจริงเสียงจริงค่ะ
นี่ร้านหน่อไม้ทอด
ร้านของทอด
อันนี้เป็นแป้งทอด
แป้งสาลี
อ๋อเอาจะเอา
ค่ะ
ผสมน้ำไปก่อน
ค่ะ
ยังไงฮะ ปึ๊บปึ๊บ ปั๊บเอาหมูยัดเข้าไป อ๋อเหรอ
ลง
โอ้ แล้วก็ไปชุบแป้งแล้วก็ทอด
เดี๋ยวเขายัดไส้หมูให้ดูนะคะ
นี่แบบนี้เองเนาะ
อ๋อนี่ค่ะหน่อไม้สด
เป็นหน่อไม้ปี๊บ
หน่อไม้คายหน่อไม้อะไรเราเนี่ย
เขาดองไว้หรือว่ายังไงฮะ
อัดปิ๊บ
หน่อไม้อัดปี๊บเนาะเขาเรียกหน่อไม้ปี๊บ
จ้า หน่อไม้อัดปิ๊บ
หมูนี่หมักไหมฮะลืนเป็นเนื้อหมู
หมูจะหมักก่อนค่ะ
อ๋อต้องหมักหมูก่อน
เราก็ใส่กระเทียมพริกไทยรากผักชีอะไรประมาณนี้ค่ะ
ปาไปแล้วครับไปแล้วครับเอาชุบแป้งครับชุบแป้ง
ค่ะ
แล้วพอชุบแป้งเสร็จก็ลงกระทะเลยใช่ไหมฮะ
ลงกระทะเลยได้
กระทะต้องร้อนๆหรือเย็นๆครับเจ๊
ร้อนหน่อยร้อนหน่อยค่ะค่ะ
เลยฮะ
นี่เติมน้ำมันไปเลยไม่
อ๋อไม่วันนี้ เดือดเดือดเลยเดือดเดือดเลยอ่ะเดี๋ยวได้รอกิน
ค่ะ
อะไรคะคุณกำภูคะอะไรมาซุบซิบซุบซิบอะไรตรงนี้คะ มันเป็นอะไรยังไง
ผมมาว่า
หน่อไม้ทอดเสร็จแล้วเหรอ แปลกใช่ไหม
อร่อยคุณเลย
เอ๊ะ หน่อไม้ทอด
แล้วก็มีน้ำจิ้มแบบนี้ น้ำจิ้มแบบนี้เหมือนกับน้ำจิ้มที่เรากินขาหมูอะเนาะ ไอ้พวกขาหมูทอดอ่ะไม่ใช่ซีฟู้ด
ซีฟู้ด อ๋อใส่ถั่วด้วย
ขาหมูทอดที่คุณรู้จักขาหมูไหม ที่เขาทำ พวกมีถั่วมีธัญพืชอะไรนั่นน่ะ
อ๋อ
เนี่ยอย่างนี้
อ๋อน้ำจิ้ม
หน่อไม้ น้ำจิ้มแบบนี้ครับ
น้ำจิ้มใส่ถั่ว มาเบิงกันนะซีมเบิงกันนะ
นี่ไงหน่อไม้ทอดอ่ะ เอ้ยนี่
อุ้ยมันจะมีหมูด้วยเนาะ
อันนี้ใช่หน่อไม้ทอดมีหมูด้วยนี่ไง
มันจะติดหมูด้วยอ๋อแต่มันร้อนร้อนอยู่เลยอ่ะ
ที่เมื่อกี้นี่ไง
ต้องกินร้อนเหรอ
คุณต้องให้เต็มคำเลยให้กินหมูด้วย
ร้อนมันก็ร้อนนะดิ มันร้อนมันยังไง
ร้อนแต่อร่อยอร่อย
แปลกดีเนาะ
แปลกดี น้ำจิ้มเขาอร่อย
แปลกมากไม่เคยกิน
ทีเด็ดเลยอ่ะ อันนี้
เดี๋ยว
เกี๊ยวทอดปอเปี๊ยะทอดแล้วนี่อะไรนะฮะ เต้าหู้กับขนมปังทอดอีกเหมือนกัน
ก็ทอดแล้ว
ร้านเจนี่
ชื่อว่าร้านเจนีของทอดลับแลคุณผู้ชมคะเป็นร้านเก่าแก่มากนะคะดูจากป้ายก็รู้ค่ะ เห็นไหมคะป้ายแบบโบราณมากแล้วอันนี้อะไรคะแม่
ชิมได้ยังคะ
ยังครับ
คือ
บีพันค่ะ
มี
มีพัน
พันบีพันรับเลค่ะ
ทานเลยไม่ต้องไปจิ้มน้ำจิ้มใช่ไหมฮะ
ไม่ต้องจิ้มค่ะ
คือหมี่นี่ปรุงแล้วใช่ไหมแม่
ปรุงแล้วค่ะเหมือนกับเราทำก๋วยเตี๋ยวแห้งอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อข้าวแคบคือแป้ง
แป้งที่เขาไปไล่แบบข้าวเกรียบปากหม้อค่ะเดี๋ยวสักพักเขาก็จะ
อ๋ออมไว้หน่อยมันจะละลายในปาก
ถ้าคือเอานิ่มเลยมันจะม้วนไม่ได้ไงคะ
อ๋อใช่ใช่ใช่เออมันเริ่มละลาย
เดี๋ยว
สักพักหนึ่งมันจะละลาย
อ๋อใช่กลับด้านแล้วกลับด้านแล้ว
จ้าจ้าจ้า
อ่า
เดี๋ยวเขา
อืม
เข้าใจเข้าใจ
ก็จะนิ่มเพราะว่าถูกพวกน้ำปลาอะไรนี่เขาก็จะนิ่มไงคะ
อ๋อ
อืม
คุณแม่
อืมก็อร่อยไปอีกแบบนึง
คุณแม่เอาสูตรพวกนี้มาจากไหนอ่ะไอเริ่มทอดเอาก่อนเอาก็เริ่มทอดก่อน
เริ่ม เริ่มทอดเหรอคะเริ่มทอดก็
อืม
คือเราไม่มีอาชีพอะไรไงคะ
อืม
ก็เลยว่าเอ๊ะไม่รู้จะไปทำอะไรกินเนี่ย
อืม อืม
ตอนแรกๆก็ทอดแต่เต้าหู้อย่างเดียว
อืม
อืม
พอทอดเต้าหู้แล้วเด็กๆเขาไม่กินกันไง
อืม
เหม็นเต้าหู้สมัยก่อนเนี่ยเนาะ
อืมอืมอืม
อืม
ก็ไม่รู้จะทอดอะไรพอดีถึงหน้าหน่อไม้หน่อไม้มันเยอะเต็มตลาดไง
อ่าอ่า
เราก็เลยจัดการว่าเดี๋ยวเราต้องเอามาอะไรมันก็ทำได้แกงก็ทำได้ผัดก็ทำได้
อ่า
ก็ลองคิดเอามาทอดดูพอดีเราชอบ
ลองเอาหน่อไม้มาทอดดู
ทอดแต่เต้าหู้ไงเมื่อก่อนเนี่ย
อ่าตอนที่ทอดหน่อไม้เนี่ยคิดจะใส่หมูไหม ตอนแรก
ไม่ได้คิด
อ่า
ค่ะไม่ได้คิดทีนี้พอเราหั่นมาปุ๊บมันก็มีแต่หน่อไม้อย่างเดียว
เออเออ
มันก็ไม่น่ากินใช่ไหมคะ
อ่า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 
เราก็เลยว่าเออเราจะต้องปรับปรุงใหม่เอาหมูมาใส่
ครับ อ่า
หมูมาใส่พอหั่นแล้วมันจะ มีหมูอยู่ข้างในอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ่าอ่า
นั่นแหละเราก็เลยเป็นที่มาของหน่อไม้ทอดลับแล
โอ้ เออก็เลยกลายเป็นหมูเนี่ยมันจะอยู่ในดงหน่อไม้
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับไม่สังเกตก็อาจจะไม่เห็นหมูแต่ทอดออกมาแล้วอร่อย
ค่ะค่ะค่ะ
มันก็เป็นสูตรเดียวที่ผมเคยเห็นนะ
ก็
คุณแม่พริกคุณ
อ่า
ค่ะ
แม่แบบว่าใช้ได้เลย
อืม
ทำไมคะ
พริก
เผ็ด เผ็ดหรือเปล่าคะ
มันไม่เผ็ดมากแต่มันแบบว่าขึ้นจมูกดีจัง
ค่ะ อ๋อเพราะว่าคั่วใหม่ไงคะ
อืม
อันนี้ลูกค้าเขามารอนะฮะ
คั่วใหม่ๆ ลูกค้ามารอมี2 แพ็คเดี๋ยวค่ะค่ะ
ลูกค้ามารอเห็นไหม
อ๋อเหรอมาซื้อหมี่เหรอคะคุณแม่ขายยังไงอะคะ
แป๊บนึงค่ะ ค่ะ20 บาทค่ะ
กี่อันกี่
ถุงนึงเนี่ยค่ะ
อะไรนะคะ
ค่ะคุณกำภูกับคุณรัชนีค่ะ
พี่กำภูรัชนี เห็นไหม
ดูเนี่ยเพราะว่าดู
ค่ะ
เออ
ก็เนี่ยนั่งดูอยู่เนี่ย
อืม
คือในทีวีมันแก่
เมื่อกี้ค่ะ ค่ะ
ดูตัวจริงแบบโอ้
เรียบร้อยค่ะตัวจริงเสียงจริงแล้วตอนนี้ค่ะ
ย หล่อ
เหรอ
มากเลยเนี่ยกำลังนึกเอ๊ะคุ้นหน้าอยู่นะ
ดูในเฟซเหมือนกับคนจะอ้วนเนาะแต่ไม่อ้วนเนาะไม่อ้วนนะเนี่ย
มาถ่ายรูป มาถ่ายรูปมาคุณแม่
เราก็ดูแบบ
สาวดำเป็นคนบ้านนาหนีดงพงป่ามาไกลแสนไกล แปลกนักผู้ชายมักมาเกี่ยวไม่อยากจะเลี้ยวให้เสียวหัวใจ